ทางฝั่งการเมืองมันก็ร้อนทั้งอาจารย์บวรศักดิ์ รองนายก และทั้งนายกอนุทินชาญวีรกูล
นายกรัฐมนตรี
สุมไฟการเมืองโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
<laughs>
แกก็ ตอบคำถามตามครรลองที่แกจะต้องตอบ
ก็สื่อไปถามอ่ะ
อย่างที่แกควรจะตอบได้แหละแต่ปรากฏว่าไอ้สิ่งที่ออกจากปากทั้งอาจารย์บวรศักดิ์และนายกอนุทิน
สื่อไปถาม วางระเบิดเปิด
มันเหมือน
วางระเบิดตัวเองเหรอ
สุมไฟการเมืองให้ลุกโชนขึ้นมาเลย มันเริ่มจากตรงนี้ก่อนนักข่าวไปถามอาจารย์บวรศักดิ์รองนายก
ค่ะ ค่ะ
เรื่องข้อกฎหมายว่าด้วยการยื่นซักฟอกและการยุบสภา
ค่ะ
พูดกันว่าถ้าฝ่ายค้านยื่นซักฟอก
อืม
นายกอนุ ยุบสภาไม่ได้นะ
อืม
จริงหรือไม่มีข้อยกเว้นหรือเปล่าหรืออะไรอย่างไร ปรากฏว่า อาจารย์ปื้อของกระผมอาจารย์บวรศักดิ์
มือกฎหมายมือกฎหมายมือหนึ่ง
แกก็บอกว่าไอ้ที่พูดกันว่าถ้าฝ่ายค้านยื่นซักฟอกแล้ว
จะยุบสภาไม่ได้นะ
นายกยุบสภาไม่ได้มันไม่จริง
อืม
มันไม่จริงนั่นอ่านกฎหมายแค่บรรทัดเดียว
เออ
มันต้องอ่านหลายๆบรรทัด
ค่ะ
ถ้าอ่านหลายๆบรรทัดก็จะพบว่าแม้ว่าฝ่ายค้านยื่นซักฟอกแล้วนายกก็ยังสามารถจะยุบสภาได้
จนกว่า
จนกว่าจุดจุดจุด
เออ
ไปฟัง
อาจารย์บอยศักดิ์บอกอย่างไรเชิญค่ะ
ที่หนูถามเนี่ย ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นเวลานี้คือว่าการห้ามรัฐบาลยุบสภาผู้แทนราษฎรเพราะการยื่นญัตติไม่ไว้วางใจดังกล่าวจะเริ่มเมื่อใดและสิ้นสุดลงเมื่อใด ถ้าดูแต่ตัวหนังสือของมาตรา 151 วรรค 2 ที่ใช้คำว่าเมื่อได้มีการเสนอญัตติตามวรรคหนึ่งแล้วจะมีการยุบสภาผู้แทนราษฎรไม่ได้ ก็อาจจะบอกว่ายื่นญัตติไม่ไว้วางใจก็ห้ามยุบสภาแล้วยื่นปั๊บก็ห้ามยุบปุ๊บนะ ไม่ต้องดูอย่างอื่น ไอ้การตีความอย่างนี้เป็นการตีความง่ายแบบตัวอักษรล้วนๆไม่ได้ดูอย่างอื่นเลย คนไม่ต้องเรียนกฎหมายก็พูดได้ ดูจะง่ายเกินไป แต่ต้องอ่านให้จบวรรค เขาบอกว่าห้ามยุบสภาผู้แทนราษฎร เว้นแต่จะมีการถอนญัตติหรือการลงมติได้คะแนนเสียงไม่เกินกึ่งหนึ่ง เราก็จะเข้าใจได้ ถูกต้องว่า มันจะเริ่มห้ามยุบ ก็ต่อเมื่อ ญัตติที่ยื่นนั้น ถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ และบรรจุระเบียบวาระแล้วแจ้งให้นายกรัฐมนตรีทราบแล้วตามข้อบังคับการประชุม
สรุป อาจารย์เปิดบอกว่า ถ้าประธานสภายังไม่ได้บรรจุเข้าวาระ
นายกยังสามารถยุบสภาได้
แล้วแจ้งให้นายกทราบเข้าเจ้าสอยคุณ นายกก็ยังสามารถที่จะยุบสภาได้
แม้จะยื่นแล้วนะ
แปลไทยเป็นไทย วันที่ฝ่ายค้านยื่นซักฟอกลากเรื่อยไปจนกระทั่งถึงวันที่ประธานสภาบรรจุวาระไอ้ห้วงเวลาตรงนั้นไอ้ห้วงเวลาตรงนั้นมันยุบได้ทุกวัน
บรรจุวาระ ก่อนบรรจุวาระอ่ะ ใช่ก่อนบรรจุวาระอ่ะ
คำถามก็คือโดยธรรมชาติเมื่อยื่นยติปั๊บยติซักฟอกปั๊บประธานจะต้องตรวจสอบยติก่อนครบถ้วนสมบูรณ์หรือไม่
ใช่ค่ะตามที่ยื่นมา
ครบถ้วนสมบูรณ์
ก่อนที่จะกำหนดแจ้งบรรจุวาระ
จากนั้นจึงสั่งบรรจุวาระ
ใช่ก็ต้องไปสั่งให้บรรจุวาระด้วย
ดังนั้นนับจากวันที่ยื่นซักฟอกวันแรกเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาประมาณ 2-3 วัน
เร็วๆสัก3 วันสมมติ
3 วันบวกลบนะ เผลอจะบวกเอานะ
ใช่ค่ะถ้ามีปัจจัยอื่นๆก็ 7วัน
3 วันบวกลบนะ นั่นหมายความว่านายกรู้โจทย์รู้การบ้านก่อนนะ
ตัดสินใจได้ยังมีเวลา
เห็นข้อสอบก่อนเห็นข้อสอบก่อน ฝ่ายค้านคุณยื่นซักฟอกคุณเล่นผม คุณเล่นทั้งครม.
หรือจะเล่นเฉพาะคน
คุณเล่นคนของผมและคุณไว้ชีวิตผม เล่นผู้กองธรรมนัสคนเดียวไม่เล่นนายก อนุทินหรือเล่นนายกอนุทินด้วยหรือเล่นมันทั้งครม.อนุทิน
มันเห็นทิศทางอ่ะ มันจะเห็นทิศทาง
พอเห็นปั๊บตัดสินใจได้เลย
ใช่ว่าจะยุบหรือไม่ยุบถ้าสมมติไม่ได้เล่นนายกก็ไม่จำเป็น
ถ้าผมเป็นนายกสมมติผมเป็นนายก ถ้าผมเป็นนายกนะเล่นผมใช่ไหมผมยุบแม่งเลย
แล้วถ้าไม่ได้เล่นนายกอ่ะ
และถ้าไม่เล่นผมไปเล่น
รัฐมนตรีบางคน
รองนายกในครม.ของผม ก็ต้อง พูดจาภาษาการเมืองระหว่างผมกับรองนายกของพรรคการเมืองนั้นๆเอากันอย่างไรดี
ลี้ภัยไปก่อนไหม ลี้ภัยไปก่อนไหม
หรืออะไรพรรคคุณยังร่วมรัฐบาล
ลดกระแส
โควต้าคุณยังอยู่ครบแต่ตัวคุณเอง
ไปพักผ่อนก่อน
มันอาจจะต้อง
สลับหน้า
เปลี่ยนเกมเล่นนิดนึงไหม หรืออะไรอย่างไรก็แล้วแต่ นี่ ฝ่ายค้านเขาโวย อาจารย์เปิดอาจารย์บวรศักดิ์มาให้สัมภาษณ์อย่างนี้ชี้ข้อกฎหมายหรือขู่ฝ่ายค้าน
ฮะก็แล้วแต่คนมอง
ไม่รู้โอเค
จะมองชี้ข้อกฎหมายก็ได้จะมองขู่ก็ได้ถ้าคิดเยอะและลึกซึ้ง
จากนั้นนักข่าวก็ไปถามนายกอนุทินเมื่อวาน
ค่ะ โหนายกพูดมีนัยยะนะ
ก็ ถามนำ
ฟังดีๆนะ ถึงจะถามนำก็เหอะ
นักข่าวถามนำถามว่าท่านนายก ได้ยกร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภารอไว้แล้วใช่หรือไม่คะ
โอ้ถามดีชอบจัง
แน่
คำตอบเป็นอย่างไร
ไปฟัง
เชิญค่ะ
อีกคำถามเดียว เตรียมร่างกฤษฎีกายุบสภาไว้หรือยังคะ
พี่ดนัยช่วยถอดรหัสหน่อยสิหัวเราะแล้วบอกว่ารู้ใจนี่แปลว่าอะไรอ่ะแปลไม่ถูกเลยเนี่ยจะแปลไงดีเนี่ย ถอดความหน่อยสิ
หนู หนูจ๊ะ
ไม่ค่อยเข้าใจ
หนูจ๋า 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 หนูก็รู้ใจนายกอนุทินไม่ใช่เหรอ อ่ะพอแล้ว โอเค